สวัสดีวันหยุดนะครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะฮะ มาสวนปกตินะ แต่วันนี้นะครับ น้ำในในนาเนี่ยแห้งลงไปเยอะเลยนะครับ ผมได้ยินเสียงปลาเยอะเลย วันนี้นะฮะเดี๋ยวดูก่อน ผม อาจจะพามา วิดน้ำนะเนี่ย ปลาเยอะครับ วิดน้ำ งมปลากันเลยนะ ไม่รู้จะได้เปล่านะ กำลังดูอยู่นะครับ ดูปลาดูปลา ตรงนี้ก็แห้งแล้วนะฮะเนี่ย สงสัยเดี๋ยวต้อง เอาน้ำออกเหมือนกันนะครับ ไม่สิเดี๋ยวผมจะวิดน้ำจากข้างนอกใส่ดีกว่าเผื่อข้างนอกนี่มันมีปลาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีปลาไหมเดี๋ยวผมจะลงดูนะ ผมต้องกั้นเป็นเขื่อนก่อนอันดับแรกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวลองกั้นเขื่อนก่อน ที่ มันสามารถออกได้นะ นี่อากาศดีครับไม่ร้อน ฝนก็เหมือนจะตกนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ครับ เดี๋ยวขอเวลาทำเขื่อนแป๊บนึงนะฮะ ถ่ายคนเดียว ตอนนี้นะครับ กั้น กั้นเขื่อนละบีเวอร์ผม นะ จุดประสงค์จริงตรงนั้นก็ไม่ปิดนะครับ เราอยากไล่ลูกปลาบางส่วนเข้าไปในบ่อนู้นนะครับเพราะมันเปิดบ่อเปิดอยู่ นี่ก็มีปลานะครับแต่น้ำมันแห้ง เดี๋ยวเราจะวิทย์ จากนี้มาใส่นี่นะฮะ เพื่อให้มีน้ำให้กับปลานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนนะ ลม แรงนะคะ โอ้เย็นสบาย ตอนนี้กำลังวิทย์นะครับ โอ้ยเหนื่อยเอาการเหมือนกัน ไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบนี้มานานนะครับ ก็เลย ลองดูสักหน่อยออกกำลังกายวิทย์น้ำหน่อยนะฮะ ส่วนปลาได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ดูกันนะครับ ตอนนี้ วิทย์มาใส่บ่อนี้นะเพราะบ่อนี้มันแห้งเดี๋ยวอาจจะใส่เผื่อบ่อนู้นด้วยนะครับ ไม่รู้ปลามันหนีไปหรือยังนะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ มันมีอีกเยอะครับแถวข้างในนั่นนะ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าไอตัว ไอบ่อเนี่ยน้ำมันแห้งมันมีปลาอยู่นะครับ ข้างนอกนี่เป็นปลาขาจรเดี๋ยว จะดูซิว่ามีเยอะไม่เยอะนะเดี๋ยว ขอใช้แรงอีกนิดนึงนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู โอ้ลมเย็นสบายนะดี มาใช้ชีวิตบ้านนอกกันนะครับลึกความหลัง เมื่อเด็กนะครับ เดี๋ยวเรามาจับปลานะครับ ปลาเล็กปลาน้อยถ้ามันเล็กนะครับเราก็ปล่อยที่สระอย่างปลาซิวอย่างเงี้ยนะครับอย่างปลาซิว เนี่ยตัวเล็กนี่เราปล่อยที่สระ อุ้ย ใหญ่ปลากระดีจะเยอะ เล็กเราก็ปล่อยนะครับ ปลาไม่ได้กลัวนะกลัวงูอย่างเดียว เนี่ยปลากระดีนะ ปลากระดี แล้วก็ปลาซิว วันนี้เดี๋ยวเราไปปล่อยมันตัวเล็ก ลองดูสิ มีไหม ก็มีนะปลาซิว มีไหมเนาะปลา เราค่อยๆดูไปนะ น้ำรั่ว น้ำรั่ว <coughs> เอาไม่อยู่น้ำ น้ำเยอะจริงนะครับ ปลาก็สงสัยมุดเข้าไปในป่าหมดแล้วผม กั้นไม่ทัน ได้แต่ปลากระดีนะฮะ หรือมันมุดในโคลนในดินก็ไม่รู้ ดูก่อน มีแต่ปลากระดีปลาเล็ก น่าจะขึ้นในเข้าในป่านะตัวใหญ่ ในป่าต้นเนี้ย ก็มีปูนะครับมี ปลาช่อนเล็กปลาหมอนะปลาซิว แล้วตอนนี้น้ำเต็ม อ่าสบายใจ เดี๋ยวเราสังเกตดูปลานะครับ เผื่อมันว่ายมาน้ำมันรั่ว ปลายังเยอะครับได้ยินเสียงอยู่ในป่า เดี๋ยวต้องรอมันก่อนเนาะ ส่วนปลานี่เดี๋ยวเราก็จะปล่อย <coughs> ปล่อยเข้ามาในสระเรานี่แหละ ปลาซิวปลาช่อนลูกคอกลูกคอกก็เยอะนะ ปูนะ ปลาหมอ เดี๋ยว ต้องขอพักก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว มาติดตามดูกันนะครับว่า มัน บ่อนี้นะครับที่กั้นไว้เนี่ยปลาจะเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามีทั้งไอช่อนมีลูกคอกอยู่ นะแต่ก็อันตรายเหมือนกันถ้าฝนตกมานี่คือล้นออกไปเลยนะครับ อันนี้คือผมก็มีทั้งปลาซิวมีอะไรเหมือนกันแหละตามธรรมชาติมันเนาะก็กั้นไว้นะครับ ส่วนในป่าเนี่ยปลาเยอะเดี๋ยว รอจังหวะน้ำมันถอยถอยถอยออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวในป่าเราค่อยไปลุยนะ เดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อครับ ว่าจะทำอะไรได้นะฮะ ปลาก็ไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ ก็เหลือแต่ลองตกปลานะครับไม่ตกปลาก็หาหอยไม่หาหอยก็ ทอดแหนะตอนนี้ไม่รู้เลือกอันไหน เลือกง่ายๆตกปลาก่อนนะครับ น้ำก็น่าเล่นน่าเล่นนะครับวันหยุดอากาศก็ดีนะครับ ลมเย็นมากนะลมแรงด้วยนะ ถือว่าวันนี้พักผ่อนชิวๆนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจติดตาม การใช้ชีวิตกันด้วยนะครับ คนก็ติดตามน้อยหน่อย ปลาหมอเองก็เริ่มโตนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งมือแล้วที่ผมเลี้ยงไว้เนาะในคลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวกระชังนี้ก็คงจะ สั่งมาลงนะครับ อาจจะ วิ่งไปเอาเองเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ มันมีอะไรนะสาหร่ายเขียวอะอยู่เต็มเลยเดี๋ยวต้องไปตัดออกก่อนแล้วก็ ทำดีๆก่อนเนาะ ไม่แน่เดี๋ยววันนี้ผมโทรสั่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ว่า ทำมาหากินยังไงวันนี้นะเพื่อจะได้ให้ได้อาหารไปกินนะ เดี๋ยวดูกันครับ